สวัสดีครับ ช่องตาแฉล้มแช่มช่อยครับผม วันนี้ตาแฉล้มแช่มช่อยพามาเบิ่ง น้องหมาพี่น้อง อเมริกันบิ๊กบูลเทอเรียพี่น้อง ยี่สิบมื้อพี่น้อง กินข้าวกินอาหารได้แล้วครับผม มาเลยพี่น้องต้นละตัวครับผม โอ้ยกินดีครับพี่น้อง ก็ดีขี้เล่นพี่น้องหยอกคนได้ดีครับผมปวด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  เออ ปวด ว่าหยอกทุกคนเลยพี่น้องตัวนี้ ปวดปวดปวด ปวดอะปวดอะปวดปวด นั่นแหละครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามครับผม กระดิ่งแจ้งเตือนครับผม ช่องตาแฉล้มแช่มช่อยครับผม ปวดปวดพี่น้องเอ้ย ยี่สิบมือพี่น้อง กินเกลี้ยงเลยครับผมปวดเฮ้ยครับผมเอ้ย ปวดนะ เริ่มแยกย้ายกันแล้วพี่น้องบ้านนี้ ปวดครับผม นมแม่ว่าใครมีพี่น้อง ก็เลยให้อาหาร ตะหน่อยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามครับผม ช่องตาแฉล้มแช่มช่อยครับพี่น้อง ครับ